เข้าสวนเก็บผักพี่น้อง มื้อนี้ เก็บผักไปกินกับส้มตำ โอ้ยหกแล้วเนี่ยหกหลายเติบแล้วเนี่ย
ค้ำเอาดิ กินกับหยัง
กินกันนั่นเด้ผัดเป็ดเด้ผัดกะเพราเป็ดเด้กินเมื่อวานนี่กินอยู่นี่ฮะสวนนี่แหละ
ว่านบ่ได้อยู่ได้หรอ
เมื่อวานก่อนนั่นเด้ เป็นไงดกเต็มต้นดู
แดงเต็มแล้วมัน
ดกคัก
ออก
สวัสดีครับ มื้อนี้มากินข้าวแลงนำกันครับพี่น้องมื้อนี้ก็ มีส้มตำไก่ย่าง นี่ครับ ส้มตำไก่ย่าง กินง่ายๆสองตายาย บ่ได้มานั่งกินแบบนี้โดนแล้ว
ข้างนอกก็ฮ้อนคือเก่า
บ่คือช่วงมันหนาวอันนี้อย่างนี้ต้มอย่างนี้ต้มเล้งเด้ นี่ต้มเล้งเขานี่เขาต้มเล้งมาสดน้ำ
เสียดายมัน
ไปขึ้นเรามา เดี๋ยวมาจ่าย ค่าของ เรามีคนสนใจ เสียเอาไปครับ ทำอยู่
อย่างนะ
ไปขึ้นเรามาจ่ายค่าของนะ เรามีคนสนใจอยากจะให้ เราไปแจก
ผมจ่ายเองเดียว มาอะไร
ว่าได้เบิ่งบิลหรอ
เป็นมือหนึ่งนะ
จ่ายไปวัน มาประมาณนั้นมันกลัวนะ ขอบ่พอ
คนหลายกว่า400ว่า
ขอบ่พอแจก
เป็นได้แล้วบัดนี้
ก็ อยากให้นั่นแค่นั้นนะ เอาโซซิมิ ช่วงนี้ ไปไหนมาไหนก็ลำบาก ช่วงโควิด ระมัดระวังตัวเด้อพี่น้องเอ้ยอย่าให้ติดเด้อ มันยุ่ง บางคนก็บ่ย้าน บางคนก็ว่า โควิดไม่กลัวกลัวอดตายเพิ่นว่าโอ้ยเนาะ ก็เห็นใจ อยู่
สอนตัวไปวน
<coughs> คนระวังก็ระวัง คันสิปิด ตลาดตะลี่ก็ ยากแม่ค้าแม่ขาย เงินแต่ว่า <coughs> พระซื้อมาตัดข้อเจ้าของเนาะอันนี้เงินคักว่า โอ้ย ความคิดแต่ละคนเนาะ ฟังแล้วก็ หดหู่หัวใจ แค่ปลามา มือเลือดเออหรอก
โอ้ยยุ่ง อันกลางหลัง เออ
เบิดคักปะเนี่ย คุยเอาให้เบิด
จำไม่ได้เป็นเยี่ยมไปแล้วเนาะ
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเบิ่งแน่ สองตายายสัตว์ เกี่ยงถาดตับ <laughs> เอา อิ่มหนำสำราญ จังได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเด้อ สำหรับมื้อนี้ก็เอาไว้แต่เพียงเท่านี้เนาะเอาไว้คลิปหน้าจังพ้อกันเนาะครับสวัสดีครับ